สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลําเพลิน OFFiCIAL ครับ พ้อกันยามแลงครับพี่น้องกับบรรยากาศ บริเวณงานครับ พี่น้องเพิ่นมานั่งท่าแล้ว ยังบ่ได้ค่ำเลยพี่น้องครับ โอ้ยังบ่ได้ดึกเลยบ่ทันได้ใกล้ว่าเวลาสิโอ้ยังบ่ทันได้ค่ำพะนะ ยังบ่ได้ดึกสิดอกป๊าดพุ่นน่ะเพิ่นเปิดไฟพี่น้อง ไฟอิหยังส่องขึ้นเทิงฟ้าพุ่นน่ะ ปวด สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงนะครับมาม่วนมาซื่นนำกันเด้อพี่น้องครับ พุ่นน่ะ บุญ พี่น้องคันงานบุญจั่งซี้ล่ะม่วน ครึกครื้น
เป็นส่วนพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทั้งหลายมาถึงสถานที่ละ
ป๊าด
มาวัดทำบุญทำกุศลกันที่นี่
พู้นวัดเพิ่นพี่น้องครับ
ใครอยากชมมหรสพสมโภชก็อยู่ในวัดนี่แหละนะ
พู้นน่ะ อลังการงานสร้าง
เราจะมองข้ามทะลุกำแพงไป
แต่เราบ่ได้เข้าไปเด้อพี่น้องครับเพราะว่ามื้อนี้สิมีไหว้พระ
ถึงถนนเลยทีเดียว
ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์สิไปเตรียมตัวไหว้พระ
ทำบุญไม่ต้องกังวล ไม่ได้ชมมหรสพ
อยู่หลังเวทีเนาะ
ภาพก็จัดสรรไปให้พ่อแม่พี่น้องสาธุชนของเราโดยเฉพาะในวันนี้
พู้นน่ะ
ก็ในความสนุกสนาน
มานั่งท่าตะเว็น
ในการทำบุญฉลองศาลาการประเรียน ยิ่งใหญ่อลังการ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
พู้นน่ะ แม่เขาล่ะก็ว่า
งานจะเล็กจะน้อยจะใหญ่อยู่ที่ใจของเรา
อีแม่เลาว่า นั่งไห้อยู่3-4คู่เขาล่ะก็มอเตอร์ไซค์พู้น
ให้ความสำคัญมากน้อยสักปานใด
โอ้ตาหน่ายแท้เนาะบัด
เราให้ความสำคัญกับ
ป๊าดโธ่
ก็จะเป็นงานใหญ่ เหมือนกับ
พู้นน่ะ
เราที่ทำในครั้งนี้ มาก็ตั้งอกตั้งใจในการทำ
ไปเบิ่งพี่น้องเรา มื้อนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดอยากเบิ่ง story
ทุกคนทุกท่านนั้นได้ โชค
คล้ายๆละครสั้นครับ
โชคอำนวยโดยลาภ
คือมื้อคืนนี้
โชคบาลโดย
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจ ทุกดวงกาย
โอ้
รับเบิ่งแต่จ้าสาวน้อยอยู่นี่แหละผู้แม่ก็ได้
บ่แม่ แม่มาแต่บ้านใด
มาแตะนอนสัง
โอ้โนนสังพู้นน่ะ
จ้าแต่บ้านโคกที่เลี้ยงแม่ก็ไทยรถน้ำโตอยู่เด้
ครับป๊าด
นอนสังคนเดียว
มันจักกิโลนี่แม่มานี่
เหยียบมือ
หลายอยู่
ฮอด50โลบ่
บ่แต่จะฮอดหนองบัวก็บ่ถึง
บ่ฮอด30ประมาณนี้บ่
46โลฮอดหนองบัวจากโนนสัง้
โอ้สิ โอ ก็ประมาณ30นี่แหละเนาะครับเนาะ
จ้า
มานี่บ่แม่นเบิดบ่นี่
ฮะ
ไทเดียวกันบ่นี่
บอกแม่มาสามคนเขาไปซื้อตำบักหุ่ง
อ๋อ โอ้
มาจะมา
เดี๋ยว
คือมาเขามานั่งตะเว็นแต่ฉันได้กินข้าวแลงไป
ก็ยังว่าสิมากินข้าวทางหน้านี่แหล้ว
<laughs> แม่นตั่วครับ
เดือนนั้น
ข้าวแลงหน้าเวทีมันจั่งแซ่บเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวพฤศจิกาสิไปรำบ้านของแม่เด้นี่
มื้อใด
พฤศจิกาพุ่นละกฐิน
โอ้พฤศจิกาครับผม โอ้ยพูดนะ คือมาหลายตะเว้นแต่นอมื้อนี้เนาะ
บ่มันหมองนั่งหน่อยเพราะคือโคกเที่ยงนี่ว่าโคกเที่ยงสนาม เข้ามาแพงเด้อนี่เด้อมื้อนี้
ยังว่าอีแม่ก็มาตะเว้นตัวนี้มาหั่น
มาแต่เว้นมื้อ
จะได้มองดี แต่ว่าซื้อตู้โพด
บ่มีหมองนั่งแหม
พี่น้องเบิ่งซื้อตู้ลำโพง
คนเราโชคดีก็มีคน
แดงแหม
พอดีเพ่งขึ้นกับลูกป้อนตัวบัด
โอ้ยดังแห้งบอกเพิ่นลดลงอีกเด้อ
นั่งป้อนกันได้บ่แม่
อย่าลุกขึ้นฟ้อนนั้นบังกัน
<laughs>
ไปใหญ่มาใหม่ทุกที
เอาใหญ่ไปทางไหนครับบัดนี้
ไปกล้าว
โอ้ นั่งอยู่ซื้อตู้ลำโพงเบิ่งหมอลำครับผม
ไปยังมาเป่าสาดไว้แม่แน่
แม่สวัสดีเอ้าคือวางสั้นแม่สาดแม่พื้นไหน
ผืนนี่ละ
ที่เอาปูนี่ปูนี่
ใส่อัน นี่นะทาน โอ้ยว่าสิบ่อยู่ใต้ลำโพง
ผมเมื่อยแม่ เมื่อยมันงานซุมื้อหลาย ตอนอยู่ระเบียบไล่ดีดีอีแม่ว่า
พระเอกหมอลำตัวนี้ นี่ล่ะ
<laughs>
ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นี่
พระเอกแต่ว่าบ่เอกปานใดดอกแม่
เอาพระเอกวันไหนดอกว่าอยู่ระเบียบยังค่อยเป็นเอกอีหลี
<laughs>
เอกอีหลีกับวัดศรีประดลนั่นเด้
ครับ พระเอกวัด
พระเอกวัดพระเอก
โชคดีตัวพายุเศร้าแล้วเนาะ
ครับ
อยู่ระเบียบยังค่อยเล่นแก้ได้เป็นพระเอก
แต่ว่าป้าแกล้งแล้วล่ะแม่ ป้าแกล้งแล้วมีผู้น่ะดวงพระจันทร์ขึ้นแล้ว
คือมือลิ้นเจียงแจ๊ะเจียงแจ๊ะอยู่
แม่นเมื่อวานตกบ่อยู่นี่
เออ
อยู่โนนสังตกบ่
วันที่20ตกหมดขึ้นสอดแจ้ง
อยู่นี่เพิ่นก็ว่าตกเด้
ตกเบิดคืนมื้อวันที่20นั่นน่ะ21นี่ฟ้าแจ้งดาวใสแล้ว
เพิ่นว่าอยู่นี่ก็ตกว่าซั่นว่าบางเมื่อวานนี่
โอ้ยยังมาเบิดคืนยังมา
บ่แห้ง
ครับ
มันพอลิ้นลิ้นเนี่ย
บ่แห้ง
พายุอันนั้น
จะว่าตกสมมาแรงบ่ตกดอกวะ
บ่ตกหายแล้วไปแล้ว
แดดกระดอก
โน่นน่ะเบิ่งเดียนโลด
ผู้ใหญ่เพิ่นมักหลายๆ
อะไรก็แม่
บ่แม่นผู้ใหญ่เพิ่นมัก
โอเค
แม่
มาอยู่ครับแม่มาอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนั้นแม่ล่ะเสียเปรียบบ่ได้เห็นใดม่อน
เดี๋ยวน้องก็มาดอก เจ้าน้อยหาเทื่อมื้อแลงเพิ่นสิแพ้เงิน เดี๋ยวน้องก็ออกมา
ได้ไหมแม่ถ้าหลุดกันมานี่เด้อ
ครับผม นี่เดี๋ยวมันมีปองออกอยู่พอดีละออกมานี่ละ ครับ
จักกัน
เอาเลือกเอาแม่เลือกเอามักมองได้เลือกเอาโลด สาดเพิ่นก็นั่งรถแม่บ่เป็นหยังดอก
แม่แถมนี่
<laughs> สาด สาดเพิ่นก็ซ้ำสาดเฮาล่ะแม่ ผู้ใดมาก่อนนั่งก่อนครับผม เอารถแม่เอารถผืนใดมันใหม่ๆเอารถนั่งรถ <laughs> อีแม่เลาว่าพอใจเพิ่น แต่อ่อนให้เนาะ
ขอต่อสู้
บุญหยังก่อนนี่แม่บุญหยังเพิ่นนี่
ฉลองศาลา
ฉลองศาลานี่บ่งามๆนี่บ่นี่ป๊าดโธ่ โอ้แม่นอีหลีตัวล่ะ
คนสุดท้ายของ
อุ้ยฉลองศาลาพะนะ
ปีนึงพุ่นเนาะจ้างหมอลำเป็นปีพุ่นเนาะ
มีลงมาทุกมีทุกสี
แม่นครับ
มีเรื่องคิดหลายหลากมาต่าง
พู้นน่ะ สาบลาบบัดนี้
หมดเงินหมดชีวิตอนิจจา
ผู้ลางคนเพิ่นปูพื้นใหญ่ๆเพิ่นก็นั่งผู้เดียวเด้แม่ แม่น
ก็จะนอนตัว มึงมาเตรียมหมอน
ปูพื้นใหญ่ๆ
เห็นบ่
นั่งผู้เดียวบ่อันพื้นน้อยบ่เท่าใดเด้อันพื้นใหญ่ๆเห็นไหม อุ้ยพุ่นอยู่กลางแฮ่งหนาบัดนี้แฮ่งหนาแน่นคักอยู่กลางพี่น้องเอ้ย
อยู่ในกันเดี๋ยวนี้วัดก็หลายเด้
ไทบ้านนี่บ่นี่แต่ว่าคันส่วนมากเจ้าของบ้านเขาเจ้าสิบ่มาตะเว็นดอก มีแต่ทางอื่นสิมาตะเว็น
มีแต่ทางอื่น
ครับ ส่วนมากว่า
ของบ้านบ่ทันดอก
เจ้าของบ้านสิ มาพุ่นละดึกๆบาทมันเต็มแล้วพุ่นละ เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมแล้วลงมาแพ้เงินมานี่
ครับผมเดี๋ยวหลายอย่างมาทางนี่ละอุ้ยพุ่นนะอีแม่นั่งหน้าตู้ลำโพงเลยบัด พอดีนี่แหละแม่มันจังลูกป้อนง่าย ครับ มันก็สิง่ายแน่ยุ่นแล้วนี่โอ้ยมังขี้ดินทรายพี่น้องครับ บ่ต้องพูดถึงเรื่องไง โอ้ยอีแม่กินข้าวกับหยังน้อเนาะ
บ้านนั้นก็บ้าน
โอ้ยเนาะ
บ้าน
พุ่นนะ
ไก่
ตำบักหุ่งพะนะวะ นี่แหละครับพี่น้องภาพบรรยากาศหน้าเวทีครับ
ความโชคดี
กับฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นำมาฝากพี่ฝากน้อง
ทุกคนทุกท่าน
ช่วงยามแลงครับ
พี่น้องมาจากบ้านส้มโอมาตั้งเลย
เอาจังได้พ้อกันคลิปหน้าครับฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ขอตัวไปเตรียมตัวไหว้พระ
ความสุขความเจริญ
สวดมนต์ไหว้พระก่อนครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับ
ส้มโอ โชคดีโชคดี